ทุกคน เนี่ย พี่ป๊อปอะเขาเหมือนว่า อาการของพี่ป๊อปอะเหมือนแบบว่าเอ็นดู ชื่นชมมีความสุข ก็คือเห็น น้องนุ๊กมีความสุข เห็นน้องปายมีความสุข คนเป็นแม่นะแม่อุ่นพี่ป๊อปอะนะเขาก็จะแบบว่ายิ้มยิ้มแก้มแตกนะคะทุกคน เพราะว่าแม่อุ่นอะเขาจะอยู่กับเด็กๆมาตั้งแต่แรกๆแล้วเขาจะรู้ว่าเด็กๆอะรักกันมากแค่ไหนนะคะทุกคน แล้วแบบนุ๊กปายคือผิวพรรณออร่ามากนะทั้งสวยทั้งหล่อนะคะ เราไม่แปลกใจนะคะทุกคนเนี่ยจริงๆนั่งห่างกันอยู่นะมุมกล้องเนาะที่เนี่ยเห็นไหมที่ว่าอิงแอบแนบชิดน่ะ คือมุมกล้องมันได้พอดีไง ทุกคนดู คือคนโก้นี่แบบคลั่งรักมากแล้วก็คือ ความรักออกตา ก็คือไม่หันไปทางพี่ป๊อปเลย <laughs> หันคือป๊ายปายอยู่ทางไหนอ่ะเขาจะหันมาทางป๊ายปายโอริโอนะคะหันทางเดียวเห็นกกหูศิลปินน่ะถ้าคอนคู่ทีไรก็จะเห็นแต่กกหูศิลปินมันไม่แปลกอ่ะ แล้วนี่ดูพี่ป๊อปดิพี่ป๊อปก็ยิ้มแก้มแตกนะเห็นน้องนะเนี่ย คนโก้ก็โอ้โห นะ เนี่ย สวยมากป๊ายปายโอริโอสวยมาก ไม่รู้คุยอะไรกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง แล้วคือน้องปายอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบแบบ มุมิมุมิไงถึงแม้แบบเขาจะด่าจะว่าอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นอ่ะ เขาจะดุคนโก้อะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบน่ารักไงทุกคน เป็นน่ารักอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนจะไม่โกรธป๊ายปายโอริโออยู่แล้วนะคะเพราะน้องเป็นคนแบบ จับอะไรก็จะเบาๆทำอะไรก็จะมุมิมุมิน่ะน่ารักนะไม่แปลกใจหรอกที่คนโก้เขาคลั่งรักอ่ะ ใครเห็นก็จะเป็นตกหลุมรักทุกคนแหละ เหมือนพวกเรานี่แหละนะ หลงรักมานี่5 ปีแล้วเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะจนเนี่ย พวกเราก็ยังออกจาก คนโก้แล้วก็ป๊ายปายไม่ได้เลยนะคะมีแต่ติดหนักติดหนึบขึ้นไปอีกนะคะ มีแต่ติดหนักติดหนึบขึ้นไปอีกนะคะทุกคนดูไม่เบื่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะติดหนักมากตอนนี้นะคะติดป๊ายปายโอริโอหนักมาก ติดนุกปายหนักมากอาการเข้าขั้นโคม่านะคะ ตลอด24 ชั่วโมง <laughs>